ไง
โอ้นอคนเรา
กูไม่สู้อ่ะไอ้เหี้ย กูไม่สู้อ่ะ กูไม่สู้ แล้วแต่ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ตลอนี่หน่อยตลอยิงหน่อยตลอยิง
ออกก่อน
ตำรวจที่ไหน
ออกก่อนโอเคพี่เปาออกพี่เปาเขาออก ออกจากไหนอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เอ้าพี่เปา
มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ ไอ้ตอตีไม่ยอมพี่ไอ้ตอตีเปิด
ไอ้ตอเตะอยู่ไหนตอนเนี้ย
โดนอุ้มไปแล้วพี่เปา
โดนอุ้มไปแล้ว
ครับเนี่ย
ใช่โดนทั้งโดนหมดเลยโดนหมดกลุ่มเลย
อุ้มเอ๋อป่ะอุ้มอะไรอุ้มธรรมดาหรืออุ้มอะไรวะเค เค เขาอุ้มยังไงครับ
อุ้มห่อ
นุ่นม่วงตัดม่วงให้หน่อย
เออเลยเหรอ
ใช่
หมอมานี่หมอมานี่หมอมานี่
โอ้ยโอ้ยกด
ขอให้โอกาสแล้วพี่เปา
ลูกหนึ่งหมอมีปะ ลูกหนึ่งไหม
ตลอล้มตรงไหนไหม
ตลอบ้องอีกลูกนึงปะมีในบ้านในบ้านในบ้าน
เอสมานาคีเอสมานาคีเอส นี่มาชุบ ชุบเอสชุบ
แต่ปั๊มหมดแล้วกู หมดทุกอย่างตอนนี้ มีบ้องอีกไหมครับใครมีบ้องยิงในบ้านให้หน่อย
บ้องคืออะไรวะ
เฮ้ยครับ
กัญชาเหรอ ก็เฮียแล้ว
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ปืน RPG RPG ยิงพังประตู
ครับ
ไม่มาคนนี้โอ้ยตาย
ไอ้จุกกูก็ตาย
เดมันฮิตอยากเข้านะ
พี่ไม่เข้าพี่ไม่เข้าพี่เหลือคนเดียว พี่ไม่เข้าอยู่แล้ว
พี่รอหน้าบ้านก่อนนะครับ ผมจัดการให้
พี่รอหน้าบ้าน แล้วตอนนี้ตำรวจทำอะไรเนี่ยไฟเหรอสู้กับ JK เหรอหรือว่าไงวะเค
ใช่ใช่ครับตำรวจสู้ JK เขาเอาศพเข้าบ้าน
เอาศพเข้าบ้านเออมึงไปสู้เลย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 
เพราะผมไม่ใช่ตำรวจพี่
อ๋อไม่ใช่ตำรวจหรอ
ผมโดนสถานะพักงานอยู่ครับ
อ๋อเหรอ
แล้วมันเฮดใส่ท้ายรถเลยครับหมอ
แต่ผมพอดีผมอยู่ในจังหวะที่เขายืนคุยกันพอดี
โอเคโอเค น้ำมันเทสไปโรงพยาบาลใช่ปะ น้องชายไดมอนเทสไปโรงพยาบาลใช่ปะ
น่าจะใช่ครับพี่
โอเค ไหนบางบอลอยู่ไหนวะ
เป็นห่อ
ไม่ใส่ชุดตำรวจนะครับคนเนี้ย
ใครห่อ
เขียนบ้านผมเนี่ย
ใครโดน
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ได้ไหมครับ
อันนี้ดามาเฮด
อะไร
ไม่ได้
ได้ไหมครับเนี่ย
วางเลยครับเดี๋ยวหมอยัดให้
โอ้กูอยู่ตั้งแต่ต้นหรือเปล่า ตั้งแต่บึงตีตั้งแต่แทงกันครั้งแรกแล้ว
เดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลก็ได้ครับ
ใช่
มีใครโดนห่อเยอะไหมอ่ะ
เข้าไปข้างในเลย
หมอเพิ่งชุบพอหมอเพิ่งชุบ
ไม่หมอกดผิดหมอกดผิด
เนี่ยหมดนี่เลยพี่ เนี่ยหมดนี่เลย
ที่ไหนชั้น3เหรอ
เดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลก็ได้ไปโรงพยาบาลปะเราไปรถปะ
ไม่มีพี่
ไปกับพี่ดิไปกับพี่ไปโรงพยาบาล
ได้ครับ
ใครอ่ะใครอ่ะ
น้ำส้มครับน้ำส้ม
น้ำส้มเหรอ เออขอน้ำส้มหน่อยน้ำจะหมด
ฮะไม่มีพี่ผมชื่อน้ำส้ม
มึง
เหลือดาดฟ้า
ไม่ใช่
ไม่มึงชื่อน้ำส้มมึงมีน้ำส้มได้ไงวะไอ้กูไม่เข้าใจ
นี่ไงพี่ดูสีผมผมดิ
มึงเป็นน้ำส้มมึงไม่มีน้ำส้มมีน้ำส้มจะกินส้มส้มมีน้ำส้มจะกินส้มตีนมีน้ำส้มจะกินอะไรจะกินอะไร
ยังไม่อยากคั้นพี่คั้นออกมามันจะไม่ใช่น้ำส้มไงพี่
โอเคเดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลกันว่าใครอยู่โรงพยาบาลบ้าง ว่าแต่มันออกยังไงเนี่ยเหี้ยอ้าวโทษครับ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 พี่จะไปดีหลอดด้วย
พี่เปาเราจะโดนคตีต่อนะพี่
โดนอะไรโดนอะไรโดนอะไร
พี่โนกันตามหลังเราอยู่
มึงหาทางออกให้กูหน่อยดิเหี้ยออกจากบ้านหลังนี้
ออกทางโน้น
ทางนี้เหรอ
เลี้ยวขวา
ใครตีหลังกูอ่ะ
พี่โนนี่ไง
พี่โนไว้ผมเป็นคนหนึ่งพี่
พี่โนไว้พวกผมไว้ก่อนได้ไหม เขาไม่ตามแล้วพี่ผมขี่ให้ไหมพี่เปา
เออมึงขี่ให้พี่ดิ กูหาทางออกจาก ที่นี่ไม่ได้วะเขาวงกตหรือบ้าน JK เนี่ยกูจะเรียกบ้าน JK ว่าเขาวงกตแล้วนะไอ้เหี้ย
ทางออกก็อยู่ทางนู้นนี่
ไม่เข้าใจเลย ง่วงไม่ได้นอนไม่ใช่ไม่ได้เมาอะไรหรอกพรุ่งนี้ทำงาน เออทำไมเราหาทางออกง่ายจังวะ
ทางออกมันอยู่ทางเดียวพี่
ทางออกไปทางเดียวเหรอ
ใช่
วิธีการแก้ปัญหาทางออกก็คือทำตรงทางเข้านั่นแหละไอ้เหี้ยไม่ยาก
ไม่จบพี่
เออกูงงไปมันไม่จบวะ
<laughs> พี่ตอนดิ
เออแต่มันเกิดอะไรขึ้นกับน้องกูเนี่ยงงมาดูน้องกูเนี่ย เดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลก่อนได้
เอ้ยแต่ ที่เขาไม่จบเพราะผมเข้าใจเขาแหละ
กูเข้าใจ
ชักนมเขาบอก
ครับ
ถ้าจะจบก็คือจบโลทั้งแก๊งของหายหมดบ้านหายทุกอย่างหายห้ามกลับมาที่นี่อีก
อ๋อ บังคับไม่จบไปดิ
บังคับไม่ให้เรามีทุกอย่างไงพี่ไม่เหลืออะไรเลยอ่ะไปก็คือไปเลย
เข้าใจ
หมอคะช่วยชุบเคสหน้าโรงพยาบาลหน่อยครับ ขออนุญาตใส่บินนะครับ
จุบเดี๋ยวอุ้มให้เดี๋ยวอุ้ม
เลขแล้ว
เลข46ครับ
เป็นไงบ้าง
เหรอพี่
ครับเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหพี่เสียงพี่อ่ะมางี้พี่มางี้มางี้
อ่า
ใส่บินเลยครับ
หมอเรียก
ขออนุญาตใส่บินนะครับ
เราพักตรงนี้ก่อนไง
เดินมาหน้าหมอ
กูไปนอนก่อนแป๊บนึงนะมึงว่ากูไปนอนจริงๆหรือกูไปนอนไอ้นอนในเตียงดีวะครับว่าไงครับ นอนก่อนเดี๋ยวใจเย็นน้องชายใจเย็นใจเย็น
วางเลยครับ
นะครับ ครับ เบื่อแล้วอ่ะพี่
อะไรนะ
เบื่อ
เรื่องอะไรวะ
มันเหนื่อยโคตรเลยอะพี่
ใช่เหรอ
ใช่ผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยจัดเลยอะ
อืม สู้ๆน้องเอ้ยมันเป็นอย่างนี้แหละเขาอาจจะไม่อยากให้เราพวกเราไปก็ได้
หมอครับหมอ
นั่นสิพี่
ก็อาจจะไม่ให้พวกเราไปก็ได้ เดี๋ยวกูรอเติมพลังกูก่อน เอ้ยน้องชายมันสามารถเราสามารถนอน IC แล้วมันเติมมัน
174
ไอ้ถ้าสมมติเรานอนไอ้น้องหมอครับ หมอ
ครับพี่เปา
ไม่ถ้าเรานอน IC อย่างเงี้ย หลอดมันจะเพิ่มใช่ปะ
ใช่ครับ
แล้วมันจะเพิ่มหลอดที่ OC ด้วยป่าวะ
หลอดที่ OC หลอดที่ OC พี่นอนเลยครับ
อ๋อ
ใช่พี่ออก IC ไปนอน OC เลย
ว่ามันจะเพิ่มเหมือนกันไงตกใจ
อ๋อมันไม่เพิ่มหรอกครับพี่ออก IC อ่ะ F8 QUIT อ่ะแล้วพี่ก็ปิดคอมแล้วก็นอน OC เลยครับ
อ๋อพี่นึกว่ามันจะเพิ่มเหมือนกันไงโทษที
พี่
ครับ
หลอดพี่หมดเหรอ
อ๋อหลอดในไหนอ่ะ
OC
อ๋อหลอด OC พี่ก็เพิ่มตามหลอด IC นี่แหละไอ้สัส
อ๋อ
พี่อินโลไงพี่เล่น roleplay อยู่ไงเออ
อ๋อครับครับ
นึกว่าพี่ไม่ถ้าเกิดหลอด OC หมดพี่เดินไปหน้าปากซอยแล้วตะโกนให้กล้วยก็ได้ครับเดี๋ยวพวกแบบเจ้าถิ่นเด็กวงเด็กแว้นก็น่าจะทำพี่รีหลอด OC ได้ครับ
อ๋อ เตะปากหมอนี่รีหลอดไหมครับหยอกครับหยอก
หยอกเล่นพี่
ครับผมมาละหลอดกูเต็มแล้วมาเดี๋ยวต่อไปสบู่
พี่เปา
3090 Ti มายังอ่ะพี่
ยังมีสบู่ปะใครมีสบู่บ้างน้อง
ไปดิป่ะไปเอาของ
ไปเอาของไหนวะ
เลื่อนเที่ยวบินพี่
ไม่อยากจ่ายบิลเลย15,000
เออมึงต้องเลื่อนเที่ยวบินดิมึงไปไหนต่อวะ
แล้วพี่
พี่ชายลบหน่อย
ต้องเอาผมมองแล้วตอนนี้พี่ต๊อดเขาแบบคำสุดท้ายที่ผมได้ยินคือแบบว่า เขาน่าจะอยู่อีกสักพักหนึ่งเลยพี่เพราะว่าชักนมคงน่าจะยังไม่ยอม
โอ้โหดีว่ะอยากผ่อนแล้ว
แล้วน้องส่วนมากตอนนี้พี่เปาบัตรหายไปเยอะเลยอ่ะแทบจะไม่มีบางคนไม่มีเลยพี่
ตายกันหมด
เดิมพี่
ใครรอดบ้างวะ
คุณหนังโง่พวกเองจะตายกันหมด
ใครเป็นตัวใหญ่แล้วให้เรารอดบ้างวะ
พี่บอลเปล่าพี่บอลรอดยัง
ยังไม่เห็นบอลครับ
นั่นนะ ตัวใหญ่เรารอดใช่ปะ
เมื่อกี้เห็นซุดอยู่
ไอ้ซุดก็รอดเหรอ
ใช่พี่ส่วนมากหลักๆรอดหลายคนอยู่พี่
ใครจะทนก็ทนเลยนะ
ฮัลโหลน้อง
ผมไม่ทน
เอาไง
ตังแก๊งยังไม่จ่าย
บอลเป็นไงบ้างบอล
ผมรอดพี่อยู่ไหน
อยู่โรงพยาบาลมึงเป็นไงบ้างอ่ะ
อ๋อ
อยู่โรงพยาบาล
ใครรอด
สวัสดีครับพี่เปา
สวัสดีครับอะไรนะ
ใครรอดอ่ะต้องกลับมาบ้าน
กลับไปบ้านใช่ปะ
กลับมาบ้านแล้วเราจะไปช่วยเพื่อนแบบไปกัน ตอนนี้มันชุลมุนกับตำรวจอยู่ถ้าเราไปสัก5-6 คนเราก็ชนะแล้วพี่ พี่รอดใช่ไหม
ได้เจอบ้านนะ
ผมรออยู่
เปล่าเพื่อนกำลังมารับพี่
พี่รีบมาบ้านเลย
โอเค
เอาแล้วหมอทำยังไงนะหมอ
แป๊บนึงนะไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะ แล้วมันไม่จบดีๆไว้ตอนโดนอุ้มเหรอเนี่ย อะไรนะ ลำคอมึงไม่ดีแล้วไอ้เหี้ย อะไรนะ
พี่ตอน
ไม่ยอมจบเดี๋ยวกลับไปคุยที่บ้านน้องชาย
ได้
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปนอนคุยที่บ้าน มันยังไฟต่อพรุ่งนี้ใช่ป่าวะ มันยังไฟต่อพรุ่งนี้ได้ใช่ป่ะ เดี๋ยวก็คุยกับไอ้บอลก่อนไอ้เหี้ยพี่ตอนแรกพี่คิดว่าพี่จะเข้ามาเจรจาทันไง แต่ตอนนี้มันไม่ทัน พี่ก็เลยกะว่า อาจจะพักว่ะ พี่ต้องทำงาน มันเลี้ยวตรงไหนให้มันเร็วๆวะไอ้เหี้ย ใจเย็นดิใจเย็นดิรถกูสะบัด รถผีสิงเนี่ย ว่าไงวะบอล
พี่ชายกดพูดใหม่
ว่าไง
รอดมากี่คนพี่รอดมากี่คน
ฮะ สี่ห้าคน
มากี่คน
สี่ห้าคนที่เห็น
สี่ห้าคนอยู่ไหน
เนี่ยกำลังไปบ้านเนี่ยกำลังไปบ้านอยู่สองคนที่เหลือกูบอกมาแล้วว่าน่าจะมาบ้าน
รออยู่เร็วๆต้องรีบตามไปช่วยเพื่อนเร็ว
ๆมาแล้ว เดี๋ยวกูไปรีโหลดไอ้นี้ก่อนอาบน้ำก่อนมีสบู่ปะ ไม่ต้อง ฮะ
เดี๋ยวเราจะกลับไปช่วยเพื่อน
ฮะ
พี่เหรอ พี่เปลี่ยนแต่งใหม่เหรอเนี่ย
ใช่ดิมึงทำให้กูเหี้ย
แต่งใหม่ไหมโอ้แต่งใหม่ไหม
ทำให้กูเหี้ย
แต่งใหม่ไหม
มาต่อยกู
แต่งใหม่ไหม
เหี้ย
แล้วแต่งใหม่ไหมอ่ะ
มาต่อยกูทำไมเล่า
พี่มันไม่สวยเลยอย่างเงี้ย
มาต่อยกูทำไมกูจะไปอาบน้ำ
อย่างเงี้ยมันไม่สวยเลยหมอย้อยไม่ชอบแล้วหนึ่งอะ
ไม่เกี่ยวแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ได้ใจเขาละไม่ได้ใจเขา
ทำเพื่อแก๊งไอ้เหี้ยไม่เกี่ยวกับเหี้ยอะไรทั้งสิ้นหรอกไอ้สัส
ไม่ได้ใจเขาแล้วแค่นั้นแหละ
สบู่กูไม่เห็นมีเลยไม่มีสบู่เลย
เหรอ
สบู่มาดิ
ผมก็ไม่มีอ่ะคิดว่าพี่เปิดตู้ได้แล้วพี่มี
672อ่ะกูเปิดตู้ได้แต่มันไม่มีสบู่ให้กูอ๋อมีเหี้ย ไอ้ฟ้ารอดดีกว่าไอ้ฟ้า
พี่เปาเราสบู่แป๊บพี่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เปลี่ยนชุดก่อนดีกว่าพี่
ฮะ
ไปถ้าเราใส่ฮูดไปฮะเราใส่เกาะทับอะมันดูยาก
ทำดิเหี้ยไม่ทำงานได้ไง
เนี่ยมึงดูดิ
เนียนปะล่ะ นี่
มึงดูหัวเราดิเหี้ย
เอ้ยมึงอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
พี่ ถึงเวลาช่วยเพื่อนพี่มีคาบุกิปะ
คาบุกิ
มีแต่เนี่ยหัวโล้นอะ
หน้ากากพี่หน้ากาก
มาแล้วกูเป็นทรงหัวโล้นแล้วลากทองแล้วไอ้สัตว์มาดิ มาไอ้เหี้ยกูตื่นแล้ว
ไปไหนต่อเนี่ย
เข้าไปดิเข้าไปดิ
ไปไหนต่อ
พี่ไปช่วยเพื่อนพี่ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนรถข้างนอก
มาแตงดำใครอ่ะ
ไปไหนต่อไปไหนต่อบอกกูที
ตูดูอะไรด้วยดูบ้านด้วย
อยู่ที่นี่ไว้ก่อนเดี๋ยวไปรับเพื่อนก่อนพี่เปาไปรับเพื่อนที่โรงพยาบาลพี่
รับเพื่อนที่โรงพยาบาลพี่กลับมาส่งบ้าน
เดี๋ยวรับเพื่อนให้พี่เปาไปรับเพื่อนพี่
ได้ทีละคนเนี่ยนะ เออใช่เหรอวะไม่ใช่ทางนี้เหรอวะไอ้เหี้ยกูงงแล้วเนี่ยมันใช่ทางนี้เหรอวะ เดี๋ยวพี่ช่วยเท่าที่จะช่วยครับเดี๋ยวพี่ก็จะไปแล้วเหมือนกันไม่ไหววะไม่อยากฝืนร่างกายเดี๋ยวพี่น็อก